ลุกโพสต์ต้อนรับใบเตยสุธีวันกลับบ้านในรอบ หก เดือน ขอบคุณทุกกำลังใจ จากกรณีที่ใบเตยสุธีวันถูกปล่อยตัวชั่วคราวจากคดี forex ทรีดี โดยวางหลักทรัพย์เงินสด ห้า ล้าน ใส่กำไล อี เอ็ม พร้อมมีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ และต้องรายงานตัวกับศาลตามที่กำหนด ซึ่งทางด้านน้องชายอย่างลุกชาญวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าครอบครัวดีใจมาก เป็นวันที่รอคอย ขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมแก่ครอบครัว และต่อมาทางด้านลุกได้เดินทางไปรับใบเตยด้วยตัวเองที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดทางด้านลุกก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกโป่งต้อนรับพี่สาวกลับบ้านในรอบ หก เดือน พร้อมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้มากๆ